ขอเชิญชวนบรรดาพระสงฆ์ พร้อมแล้วกราบ
ก็ <coughs> วันนี้ก็ฝนตกนะ ก็เลยไป พยายามเก็บน้ำ ช่วงบ่ายเราก็ไปกั้นน้ำคลองให้ สูงขึ้นนะเพื่อที่เก็บน้ำไปใช้ในช่วงหน้าแล้ง ก็มาคิดกันว่าถ้าหน้าแล้งน้ำไม่พอทำไง ก็เลย น่าจะต้องสูบน้ำยมขึ้นมาเพิ่ม พอดีประปาเนี่ยมันตั้งอยู่ใกล้กับฝายเรา เราก็ยอมเสียค่าไฟให้ประปาสูบน้ำมาลงที่ฝายเราได้ใกล้ๆ ไม่ถึงร้อยเมตร นะวิธีการที่จะ ให้มีน้ำใช้ทั้งปีสำหรับต้นไม้ ช่วงฝนตกมาหลวงพ่อก็ไม่นิ่งดูดายนะเพราะว่ามันของฟรีนะเรารีบเก็บเอาไว้ เมื่อกี้ก็เลยไป ดู สองอ่างทางนี้ก็น้ำก็ ฝนเข้าเกือบเต็ม แต่ทางนี้ลงนิดเดียวเอ๊ะทำไมมาถึงสองท่อทำไมลงนิดเดียว ก็ตามสายไปดูปรากฏว่าสายที่มาจากหลังครัวมันหลุด ก็เลยไปเชื่อมต่อตรงนั้นกว่าจะเสร็จก็เปียกหมดเหมือนกันได้อาบน้ำสองสามรอบวันนี้ ไล่เก็บน้ำเข้าแทงนะ หวานล้างอ่างแทงสามแทงก็เสร็จ ก็เลยว่าน้ำที่ตกมาจาก ฟ้าเนี่ยเป็นของฟรีมีวิธีการใดที่จะเก็บตุนให้มากที่สุด เราก็ต้องทำนะ เพราะว่าเราอยู่บนเขาไม่ได้อยู่ข้างล่าง น้ำหายาก น้ำที่ขึ้นมานี้ก็เรียกว่าราคาแพง นี่มีวิธีใดที่เราเก็บน้ำฟรีไว้ได้เนี่ยเราก็ต้องพยายามทำ มาพยายามเชื่อมต่อ แต่ท่อที่เชื่อมต่อไว้มาก็ยังเชื่อมต่อได้ไม่หมด ตรงนี้เพื่อที่เราจะได้ รักษา น้ำทุกหยดไว้ในแท้ง ถ้าหากว่ามีทุนก็จะสร้างแท้งใหญ่ๆต่างหากสักแท้งหนึ่งเก็บไว้ให้หมดเลยนะ เพื่อเราจะได้ไม่ดึงน้ำข้างล่างขึ้นมาใช้ให้เสียตังค์ เหมือนกับอาจารย์นันพยายามที่จะใช้แสงอาทิตย์ให้เป็นประโยชน์นะเก็บแสงอาทิตย์ ผมจะเป็นคนเก็บน้ำเหมือนกันอาจารย์นันก็หาเรื่องเก็บ แสงอาทิตย์ เพราะว่า ธรรมชาติทั้งหมดมันเป็นสมบัติ ถ้าเราสามารถเก็บไปได้เนี่ยเราก็ร่ำรวยร่ำรวยน้ำฝนร่ำรวยแสงแดด ร่ำรวยอากาศที่เราอยู่ที่สูงอากาศดี ก็ร่ำรวยดินที่เราปลูกต้นไม้ ตรงนั้น ปีนี้ก็เลยระดมทุกอย่างลงที่ตรงนั้นเลยมันใกล้น้ำทั้งกล้วยทั้งไม้ผลไม้ ป่า พืชลงหัวจะหาพวกหามันหากลอยหาอะไรมาลงให้เต็มตามป่านั่นนะ เพื่อว่าเกิด ศึก เศรษฐกิจปั่นป่วนบ้านข้าวยากหมากแพง เราก็จะมีอาหารไว้กินได้ทุกอย่างประมาทไม่ได้นะ เพราะนั้นใน ถ้าเรา มองเห็น สิ่งที่มีค่าใกล้ตัวเราเนี่ยเราจะไม่จนนะทุกอย่างเราร่ำรวยมาก เพราะมันมีทุกอย่างแต่ว่าเราจะเก็บเป็นไหมแต่คนที่ยากจนตลอดก็เพราะว่ามองเห็น ทรัพย์สินไกลตัวเอง ไอ้สิ่งที่ใกล้ๆเนี่ย มาไปเห็นคลิปอะไรหลายอย่างอยากจะทำเช่นทำถั่วงอกในขวดอย่างนี้นะ <laughs> เขาก็เอามาไปดูคลิปนะคือพยายามคลิปอะไรดีมาพยายามโยนให้คนอื่นเขาไม่ค่อยสนใจกันเลยนะ ไม่สนใจ เมื่อวันก่อนก็ พากันนั่งรถไปดูไอ้น้ำการลักน้ำที่อำเภอสันติสุข ผู้เขาดึงน้ำข้ามภูเขามาได้เข้าใช้ในบ้านเปิดน้ำทำนาตามท้องไร่ท้องนาโดยที่ไม่ต้องสร้างเหมืองสร้างฝายให้ลำบากเลยนะเสียงบประมาณหลายล้านหลายแสนอันนี้เสียงบประมาณไม่เท่าไหร่ซื้อท่อมาทำการลักน้ำจากบนภูเขาสร้างอ่างเก็บน้ำบนภูเขา ดึงมาใช้ท้องไร่ท้องนา ดังนั้น ความสามารถความฉลาดของมนุษย์มันอยู่ที่ว่าใครสามารถจะดึงธรรมชาติที่มีอยู่มาใช้เป็นประโยชน์มากที่สุด และไอ้คนคิดเรื่องการลักน้ำที่มาใช้ระดับทั้งตำบลเนี่ยไม่ใช่จบ ปริญญานะจบป สี่ แต่มันเป็นช่างซ่อมรถมันดูดน้ำออกน้ำมันออกจากแท้งรถทุกวันมาใช้การลักน้ำมันรถ <laughs> มันก็เลยมาประยุกต์ใช้ บางทีเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทยังคิดเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เพราะมันคิดไกลเกินไป นะดังนั้นสิ่งที่สมบัติใกล้ตัวเราอาหารแหล่งอาหารของเราใกล้ๆไม่ต้องซื้อ แทบไม่ต้องซื้ออามาจะบอกลงครัวอยู่ พยายามลด ค่าอาหารลงโดยใช้ไอ้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย นะรอบๆตัวเรา สิ่งที่เป็นออร์แกนิกทั้งนั้นเลยนะ เราบอกเราไม่มีเวลา แต่มีเวลาไปหาเงิน <laughs> แต่ไม่มีเวลาหาอาหารทรัพย์สินอยู่ใกล้ๆตัวไม่หานะ ก็ ดูอะไรก็น่าปลูกนะกล้วยเนี่ยลงให้เป็นเต็มพื้นที่ไว้ก่อน เผื่อว่าเราจะได้อย่างน้อยก็มีกล้วยกิน นั้นธรรมชาติธาตุสี่เนี่ยเขาให้เราอย่างพร้อมธรรมชาติธาตุสี่ภายนอก ขึ้นอยู่ว่าเราจะเป็นผู้ที่ขยันเก็บรักษาสิ่งเหล่านี้ หรือไม่แล้วธรรมชาติธาตุสี่ของภายในของเราก็ได้รับความอุดมสมบูรณ์อันนี้ด้วยนะ ก็อยากจะให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยเห็นธรรมชาติธาตุสี่ภายใน ให้เกิดประโยชน์ก่อน ธาตุดินของเรา ใช้เรี่ยวแรงในการทำงาน นะ ธาตุน้ำของเรานะใช้ความ ใจเย็นมีเหตุมีผล ธาตุ ลม ใช้ความรวดเร็วว่องไว นะ ในการทำงาน และธาตุไฟ มีความวิริยะอุตสาหะ ที่ขยันหมั่นเพียรอย่าง กระตือรือร้นอยู่เสมอเป็นลักษณะของธาตุไฟ ดินน้ำลมไฟภายในถ้าทำงานอย่างนี้แล้วเราไม่จนนะ ไม่มีมีแต่ จนเพราะคนไม่พอก็เรียกคนจนแต่คนรู้จักพอก็เป็นคนรวย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าสันตุถีปรมังทนัง ความยินดีพอใจสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ได้มานั้นเป็นความร่ำรวย อินาทานังทุกขังโลเกการเป็นหนี้ เป็นทุกข์ เพราะไม่รู้จักพอ แบบนั้นก็จะจนตลอดไปเป็นหนี้ตลอดไป แต่ถ้าเรารู้จักพอแล้วก็มองเห็น สิ่งใกล้ๆเนี่ยนะทรัพย์ในดินสินในน้ำเรามีทั้งหมด เราก็ขวนขวายนะเราได้เห็นสิ่งที่เราปลูกมากับมือ ได้กินกล้วยที่ปลูกมากับมือได้กินหน่อไม้ที่ปลูกมากับมือได้กินผัก ที่ขึ้นมาจากแผ่นดินไม่จำเป็นจะต้องซื้อผักสลัดผักกาดตามเนี่ยผักเอามาไปเห็นตาม ข้างห้วยที่เราพูดของผักขมโอ้งามมากนะ อยู่นี่เลยบอกไอ้เด็กมันว่าไปหาผักบุ้งมาปล่อยในคลองน้ำเนี่ยให้เยอะเลยเต็มคลองเลย นะแล้วก็ผักกระเฉดผักบุ้งเอามาปล่อย เราก็จะกินผักได้ตลอดปี ดังนั้นเองการปฏิบัติก็เช่นเดียวกันเรามีความร่ำรวยในเรื่องของอิริยาบถที่เราเดินเนี่ยเราเก็บเกี่ยวเอาสติปัญญาจาก ธรรมชาติธาตุสี่เดินจงกรม สร้างจังหวะ เป็น สิ่งที่เรามีความร่ำรวยมากนะ การเคลื่อนไหวของเราเป็นทรัพย์สิน ใช่ไหม เคลื่อนไหวมาตลอดชีวิตรวยบ้างหรือยังยาย ติ๋ม ยังจนอยู่เลยเพราะอะไรเพราะไม่แปลง ทุนให้เป็นสินทรัพย์ไม่แปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุน ทรัพย์ทั้งนั้นในร่างกายทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยเราไม่แปลงให้เป็นทุนนะแปลง เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวทางไหนก็รู้สึกตัวนั้นนะเป็นทุนแล้วอันนี้เคลื่อนไหวเปล่าๆพี่ๆได้มีแล้วไม่ได้มีค่าอะไรเลย การเคลื่อนไหวในการทำงานเคลื่อนไหวแล้วได้งานได้ความรู้สึกตัวได้สองต่อด้วยนะ ได้ต่อที่หนึ่งคือทรัพย์ได้ทรัพย์ภายในคือมีสติสัมปชัญญะ ต่อที่สองก็คือได้งาน ใช่ไหม ได้สองเท่าอ่ะ แต่คนเอาไม่เป็นเสียสองเท่าเลย เอาไม่เป็นเสียสองเท่าเอาเป็นได้สองเท่า โอ้มันเป็นเรื่องที่แม่คำสอนพระพุทธเจ้านี่วิเศษจริงๆนะ เดินทั้งวันแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนเรามีร่างกายธาตุสี่ของเราเนี่ยเป็นสินทรัพย์แปลงเป็นทุนที่จะต่อเอา อริยทรัพย์นะ ดังนั้นเรามีตาที่ดีมองเห็นอะไรก็โอ้เป็นเราก็ดีกว่าคนตาไม่ดีหรือตาบอดอย่างเงี้ยโอ้ตามองเห็นนี่ก็เป็นทรัพย์สิน อย่างยติเมื่อมาขอซื้อลูกตาลูกละ ลูกละแสนขายไหมตอนนี้ ซื้อสองลูกนะไม่เอาลูกเดียว สองลูกให้สอง